มาครับทุกคน เมี่ยงหมูสามชั้น กับเมี่ยงปลาทูนะ ไม่ถนัดห่อ ไม่ถนัดห่อเท่าไหร่
อยู่ๆท่านก็ขับรถกลับบ้านเองครับ แล้วก็ทิ้งคนไว้ที่โรงแรม
นี่
มันก็เลยโทรมาบอกผมว่าให้ไปรับมันหน่อยครับ
แล้วก็ใส่
ท่านมีประชุมไม่ใช่เหรอคะ
แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
นี่
แต่ที่แปลกก็คือ
ผักมีอีกเยอะเลยนะ แต่
ท่านขับรถเองแล้วทิ้งคนไว้ที่โรงแรม
เราใส่แบบนี้ดีกว่า นะค่อยๆไป นี่น้ำจิ้มเด็ดๆ
ขับรถค่ะไปส่งทองที่บ้านหน่อย ทองอยากคุยกับท่านนะคะ
ไม่ได้ครับ ท่านสั่งมาว่าให้ผมไปส่งที่บ้านพักเท่านั้นครับ
โอ้
อย่าครับคุณทอง
ไปครับผม
อย่าครับคุณทอง
อื
จะทำอะไรครับคุณทอง คุณทองครับ เดี๋ยวคุณทอง
ได้กลิ่นนี้แล้วก็นึกถึงน้องเบน น้องก็ชอบกลิ่นนี้ หมดคลื่นลมจะสงบเนี่ยบ้านก็เงียบเงียบจนน่าใจหายนะ น้องเบนก็ไม่อยู่ คุณทองก็ไปแล้ว คุณหญิงก็ดูเหงา ก็ดีแล้วนี่ป้า บ้านเงียบไม่มีคน
สามชั้นนุ่มๆอร่อยมาก
ทะเลาะกันนะ ก็จริงของแก
ลองมาทูกันดีกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวไปของที่ท่านสั่ง ไปซื้อหน่อยก็ได้นะครับ ส่วนผมอะ ไปกับป้าเรื่องของ
ของเยอะขนาดเนี้ยให้เขามาส่งดีกว่าไหมคะ ถ้าพวกป้าไปกันหมดอะจะไม่มีใครอยู่ดูคุณหญิง
ตัวเต็ม <laughs> ตัวเริ่ม
ส่วนคนอื่น อย่างผมอยู่ไหน ไปสิ
นะ
อ๋อค่ะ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 
นะครับ โอ้โห ส่วนท้องปลาทู อร่อยมาก
ทุกอย่างเคลียร์แล้วใช่ไหม ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลยครับ เหลือแต่คุณหญิงคนเดียวที่อยู่กับเรา งั้นก็เริ่มเลย
ลองผักสองชั้นไปเลย นะ กินพวกเมี่ยงพวกอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะเพราะ มันต้องห่อผัก หยิบนิดหยิบหน่อยก็เป็นคำใหญ่ไปได้ <laughs> นะ ถ้าไม่สุภาพต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่มันต้องกินพร้อมๆกันน่ะเนาะมันถึงจะอร่อย ใส่โหระพาไปด้วยครับ โอ้กินได้ไหมเนาะทีนี้ เอาผักเพรียวใส่ลงไป สะระแหน่สักหน่อยนึง
ถ้าคุณยอมหย่ากับคุณหญิงเสียตั้งแต่แรก เหตุการณ์วันนี้อาจจะไม่เกิดขึ้น
เอา โอ้ โห เอาเท่าที่ได้นะ ดูครับทุกคน
ไหนคุณบอกว่า
ร้านน้ำจิ้ม
คุณก็เห็นความดีของฉันที่ฉันคอยประคับประคองชีวิตลูก
โอ้
ไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่เกลียดฉัน คุณขอบคุณฉัน
โห
แล้วก็ขอโทษฉัน
กินยังไงครับเนี่ยทุกคน ฮะ
แล้วทำไมวันนี้ คุณถึงทำอย่างนี้กับฉันได้ลงอีก
โอ้โห มันคำใหญ่มากเลยอ่ะทุกคน
นั่นเป็นทางเดียว ที่จะทำให้ทองกลับมาอยู่กับผม
โห
และผมก็จะ
อาจจะไม่สุภาพนะครับทุกคนต้องขอโทษขออภัยด้วย นะแต่มันต้องกินอย่างนี้จริงๆนะ
ว่าคุณจะ ที่ไหน
เอา ไปครับ
สั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย
อย่าคิดว่าตัวเองเก่งเหนือคนอื่น คนสันดานอย่างคุณ มันก็ไม่ใช่ทางสมองก็
สุดยอดครับคุณ
อโหสิกรรมให้ผมด้วยนะน้อง
อร่อยมาก ต้นหอมด้วย เมี่ยงหมูสามชั้นปลาทูนะ ไปลองทำกินกันดูครับ อร่อยเด็ดแน่นอนอย่างนี้เลย ไปครับบ๊ายบาย